สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาทองไทยวันนี้ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบนาที ปรับตัวลดลง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ ขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ทองคำแท่งสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันแปดสิบเก้า บาท แปดสิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท ทองคำแท่งหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท ทองรูปพรรณหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท เก้าสิบ สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบห้า บาท ทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสี่ร้อย บาท ขายออก หกพันสี่ร้อยสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท สี่สิบห้า สตางค์ ขายออก หกพันห้าร้อยสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ